สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี มาบทเรียนตอนนี้มาสเตอร์จะทำการสร้าง องค์ประกอบที่ใช้ในการโยนโค้ด Flutter ไปยัง App Store ของ Apple สิ่งแรกครับ คุณต้อง build release ขึ้นมาก่อน ดูนะครับ ตอนนี้มาสเตอร์กลับมาที่ตัว วี เอส Code ของมาสเตอร์ ดูนะครับ มาสเตอร์ลองสั่งรันธรรมดาดู ดูองค์ดูดูความผิดปกติของมันนะครับ ถ้าธรรมดาธรรมดาดูจะรันได้ครับ มาทำการเปิด Simulate ของ iOS ไว้ แล้วลอง Flutter Run ไป รอเขา build แป๊บหนึ่งครับ มันใช้เวลาพักหนึ่ง ตอนนี้มัน build ในโหมดชื่อว่า debug mode debug mode เนี่ย build ได้ เดี๋ยวพอเข้า release mode เนี่ย มันจะมี error ครับ เพิ่งพบบน error บน สิบเอ็ดจุดสี่ ของ Xcode นะครับ เดี๋ยวให้รันนิดนึงครับ มาเขียนลองทำรอแป๊บนึงครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาบิวจนเสร็จ ปั๊บ น่าจะได้ละครับ เห็นไหมครับ เรารันในโหมดที่เป็น debug mode ไม่มีปัญหานะครับ สามารถรันได้ปกติทั่วไป ทีนี้มันจะลอง build ให้เป็น release mode ครับ เพื่อจะเตรียมองค์ประกอบในการจะไปที่ Xcode เพื่อให้มันทำการ Archive แล้วสร้างไฟล์ขึ้นไปเก็บไว้บน App Store ดูนะครับ มันได้ทำการคิวออกไป และนี่เราลองลองลองการเปลี่ยนใหม่ใช้นะครับ Flutter F L U T T E R แล้วก็ B U I L D W แล้วก็ I O S แล้วก็ลบลบ R E L E A S E เราใช้คำสั่งนี้ในการ build release mode ครับ ถ้าอย่างถูกต้องกด enter ครับ ดู error ของมันครับ มันจะเชื่อว่าทุกคนเป็นครับ รอ build ครับ เห็นไหมครับ มันจะไปเอาตัว App ไอ ดี Computer มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เริ่มทำ pop install ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ build fail ครับ เหตุการณ์อย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะขึ้น build fail จะเขียนว่า encode ตัวเนี้ยมันมีปัญหาตัวนี้ fail device ตรงนี้ครับ จะมีปัญหาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเจอปัญหานี้เราแก้ไง แก้ง่ายมากครับ มาสเตอร์จะทำการปิด Echo R วี เอส Code ก่อนนะครับ แล้วมาสเตอร์ก็ไปเปิด Xcode ของมาสเตอร์นะครับ ฉันก็ทำการ Open ครับ ไปที่โปรเจกต์ของตัวเองครับ มาสเตอร์เก็บโปรเจกต์ไว้ที่บ้านของฉัน My Workspace นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ นี่อยู่ไหนเอ่ย จำไม่ได้ละ นั่นเป็นโปรเจกต์ นี่ไง อึ่งช้อปปิ้งมอลล์นะครับ แต่แล้วก็เข้าไปที่ iOS ครับ เอาเคอร์เซอร์วางตรงสิ่งที่ชื่อว่า Runner เอ็กซ์ สี่ Workspace แล้วเปิดออกมา ป๊บ จะได้แบบนี้นะครับ จากคราวแล้วเราได้ทำการทำตัวนี้ไปเรียบร้อยเรามัน index จนเสร็จก่อนนะครับ มาดูวิธีการแก้ปัญหาปัญหาเมื่อกี้กันว่าเราแก้มันได้ไงนะครับ สิ่งแรกมั่นใจว่าคุณ sign in ด้วย Account ตัวเองนะนะ sign in เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ ใส่ mark ไว้ก่อน ดูวิธีการของมาสเตอร์นะครับ มาสเตอร์จะมาที่ General ใหม่ สิ่งแรกครับ ให้คุณทำการคลิกขวาที่ Runner แล้วก็โชว์สิ่งนี้บน Finder นะครับ ให้คุณเข้าไปที่เห็นไหมครับ จะมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งชื่อว่า Flutter ตัวนี้ Flutter ตัวนี้นะครับ ให้ทำการ cd prompt เข้าไป คลิกขวา New Terminal Add Folder นะครับ ตอนนี้ Master อยู่ที่ พี ดับเบิลยู ดี เห็นไหมครับ Master อยู่ใน prompt ที่ชื่อว่า Flutter ละ Master จะทำการ ls ครับ ดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง มันจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่า app dot framework ให้ลบมันทิ้ง โดยการ rm ไว้หนึ่งช่อง ลบ rf fan แล้วก็ app app a ตัวที่ app app จุดแล้วกดแท็บมันจะทำการนะครับ ดึงค่ามาให้ กด enter แล้ว ls ใหม่ มันจะพบว่ามันไม่เจอไอตัว app dot framework แล้ว นี่คือขั้นแรก ลบเข้าก่อน ขั้นสอง ทีนี้มาดูในส่วนนี้ครับ ปิดไป มาดูครับ ถ้าคุณทำการปิด Flutter อยู่ให้เปิดออกมา วิธีการนะครับ มาสเตอร์จะทำการลบอะไรบ้าง สิ่งแรกครับ ลบคำว่า App Framework ตัวนี้ก่อน ถ้ามีนะครับ ลบตัวนี้ก่อน โบะเชะ App Framework นะครับ คลิกขวาแล้วคุณก็ทำการนะครับ ลบเข้าเลยครับ delete ไปนะครับ ตัวที่สองครับ ถ้ามีตัวนี้ก็ลบอีก App Flutter Framework นะครับ คลิกขวา แล้วก็ delete ไป ง่ายๆแบบนี้นะครับ ยืนยันการลบครับ move to task ไป ง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเค ผมดูก่อนจะว่าครบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ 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 ดูกันนะครับลบให้หมดนะครับปั๊บ ก็จะเหลือเพียงแค่ให้มั่นใจว่าคุณมี ถ้าคุณไม่เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ลบจนกว่าจะเหลือแค่นี้ มี App Framework Plist หนึ่งตัวนะครับ Debug หนึ่งตัว Release หนึ่งตัว Generate ตัวนี้หนึ่งตัว เอาแค่นี้พอ ต่อไปมาที่ตัวนี้ครับ คลิก Runner หนึ่งที มาสเตอร์จะไปที่ Build Phase Build Phase นะครับ ให้มองหาคำว่า Link Binary ตัวนี้ แต่ออกมาครับ ถ้ามันไม่มีอะไรก็ถูกต้อง แต่ถ้ามันมีอะไรแบบนี้นะครับ ให้ลบมันด้วย cursor วางครับ แล้วกดลบ ให้เหลือเปล่าๆครับ Link Binary with อ่า Library เป็นศูนย์นะครับ ต่อไปดูหาคำว่า Embedded นะครับ ต่อไปก็มองหาคำว่า Embed Framework ตัวนี้ต้องเป็นศูนย์ด้วยไม่มีอะไรด้วยแบบนี้นะครับ โอเค มั่นใจตัวนี้ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามครับ ไปที่ thin ครับ Binary ที่ thin binary เนี่ยมันจะมีค่าอยู่หนึ่งตัวแบบนี้ เห็นนี้ไหมครับ ค่าอยู่หนึ่งตัวนะครับเราได้ทำการ drag ครับ drag thin นี้ไว้ กด Command C Copy ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่ thin ตรงนี้เราต้องการเปลี่ยน thin ตรงนี้เป็นนะครับ embed นะครับ เป็น E M B E D อย่าพิมพ์ผิดละจะตัวด้านล่าง Command V นะครับ ข้างบนจะเป็น embed ข้างล่างจะเป็น thin นะครับ โอเค ตัวที่สองก็ทำตรงนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ ให้คุณไปที่ตัว build setting นะครับ ค่อยๆลูดลงมาหาลิงก์ มันชื่อว่านะครับมันอยู่ในโหมดที่ชื่อว่า link linking หายเจอครับว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ develop head นี่ไง มันจะเจอ linking แล้ว ในโหมดที่เป็น linking เนี่ย ให้มองหาคำว่า other นะครับ librarian flag other librarian flag มันจะเจอละนี่ไงสังเกตว่ามันก็จะไม่มีอะไรเห็นไหมครับ other librarian flag แต่ออกได้ครับ มันก็จะไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ มาต้องทำการดับเบิลคลิกที่ตรงนี้หนึ่งที ปิ๊บปิ๊บนะครับ จะขึ้นค่าแบบนี้มา ให้คุณทำการกรอกกดบวกก่อนครับ แล้วกรอกค่านี้ลงไปนะครับ นะครับ dollar sign นะครับ ปิดการปิดเปิด ในนี้พิมพ์คำว่า I N H E R T E D inherit I N H E R I T E D อย่าพิมพ์ผิดละ Enter ครับ ต่อไปเคอร์เซอร์วางล่าง แล้วก็กดบวกใหม่หนึ่งที อันนี้ก็พิมพ์คำว่าลบ framework ลบ f f r a m e ลบ frame แล้วก็ w o r k work อย่าพิมพ์ผิดละ Enter นะครับ สุดท้ายก็อีกตัวครับ กดบวกใหม่ อันนี้ก็เป็น flutter f l u t t e r flutter Enter นะครับ ตัวครับ in วงเล็บปิดเปิด inherited ลบ f r a m e w o r k work แล้วก็ f l u t r flutter นะครับ โอเค ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ ให้คุณกด command S เหมือนกับ save save มันหน่อยนะครับ แล้วมันจะลองกดตัวนี้ดูปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีค่าเป็นแบบนี้ กดที่ตรงนี้หนึ่งทีครับ ดูที่ว่าขึ้นไหมอ่า มาละแบบนี้นะครับ โอเค บิงโก้นะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องก็ command S ไว้ ทีนี้นะครับมาสเตอร์จะปิด Xcode ครับ ยังไม่ทำอะไรมัน และเปิด วี เอส Code ขึ้นมาใหม่ เปิด วี เอส Code มาใหม่นะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ มาสเตอร์จะลองทดสอบดูว่ามันรันได้ไหมนะครับ มาสเตอร์ F L U T T R flutter flutter C L E A N clean ก่อน เคลียร์ เคลียร์ตัว compile เก่าไปก่อน แต่จะทำการ flutter run ในโหมดที่เป็น debug mode ก่อน ดูได้ว่าที่เราไปวุ่นวายเมื่อกี้เนี่ย มันทำโค้ดพังไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับไปเสร็จก่อนนะครับ มาสเตอร์ก็ทำการ F L U T T R flutter run ครับ เราดูดิว่ามันรันได้ไหมทีนี้พอได้เสร็จปุ๊บ มาสเตอร์จะทำการ flutter build iOS ลบลบ release นะครับ ทำที่เป็น release mode ดูดิว่ามันได้ไหม ถ้ามันได้ แล้วเราจะไปขั้นตอนต่อไปครับ คือเราแก้ปัญหาเรื่องเรื่องตัวที่เป็น embedded มันได้เรียบร้อยแล้ว รอครับ เรา flutter clean ไง มันเลยต้องก็ in install port ใหม่ รอไปเดี๋ยวครับครับ มันจะ long time ยาวนิดหนึ่ง เพราะว่าเราสั่ง flutter clean เนี่ย มันคือการลบการ compile ทั้งหมดที่เคย compile มาหมดเลย แล้วมันจะเริ่ม compile ใหม่จากศูนย์จนถึงตำแหน่งปัจจุบันตรงนี้ครับ รอนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้มันเริ่มการทดสอบบนตัว debug mode เห็นไหมครับ มันมีคำว่า debug mode อยู่ จะทดสอบบนโหมดที่เป็น debug mode ก่อน มันต้องได้ครับ ถ้าได้เสร็จทีนี้จะทำการเริ่มทำเป็น release mode ดู release mode เมื่อกี้เนี่ยเราติดขัดถูกไหมครับ แต่คราวนี้มันน่าจะผ่านไปได้ รอก่อนนะครับ ครับ เริ่มมาละ ใจเย็นเห็นไหมครับ พอมันลองทำเสร็จปุ๊บ โอเค ตอนนี้ก็ทำการใส่ตัว อ่า syncing ของเราเข้าไป รอครับ เย่ฮะ เราก็จะได้มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือทดสอบดูว่ารันในโหมดที่เป็น debug มันได้ไหมนะครับ ทำมันได้กันแล้วไปรอมันลองทำจนเสร็จครับ ต่อไปเมื่อจะทำการออกจากโหมด debug ครับ กด Q ครับ แล้วทีนี้เราเคยทำสิ่งที่เราไม่ได้ก็คือ F L U T T E R flutter B U I L D build แล้วก็ iOS run แล้วก็ลบลบ R E L E A S E มาเตอร์จะลองรันในโหมดที่เป็น release บ้าง เมื่อกี้มันติดใช่ไหมครับ คราวนี้น่าจะผ่านไปได้ รอครับ เห็นไหมครับ ก็จะเริ่มดึงตัวโปรเจกต์ของมาสเตอร์มาแล้ว pop install ไป รอครับ ครับ ลองทำรอเหมือนเดิมครับ ใจเย็น ครับ มันจะนานหน่อยนะครับ แต่ผ่านไปให้ได้ พอเสร็จปุ๊บ พอมันผ่านลองทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเริ่ม build code เป็นแบบนี้ครับ รอให้เขา build code จนเสร็จ นะครับ เดี๋ยวมันจะผ่านขั้นตอนของการทำ linking and signing ไอ้นี่แหละครับ ที่มันทำให้เราติดทุกทีนะครับ มาเตอร์เพิ่งเห็นว่ามันเกิดกับเวอร์ชันตัว Xcode สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ตัว Flutter เวอร์ชัน สิบสอง ขึ้นมาแบบนี้ ใจเย็นนะครับ เราทำทำงานจนเสร็จก่อน ตรงนี้ต้องลุ้นหน่อย ตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะไม่หยุดวิดีโอนะครับ รอตอนมันขึ้นครับ Build done ครับ เล่นไป หกร้อย กว่า second นะครับ เย่ตบมือนะครับ รออะไรอยู่ เราได้มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เราได้สามารถทำการสร้างนะครับตัว Runner App ที่ใช้ในการนะครับ เตะมันขึ้นไปยนตัว App Store ของ iOS แล้วนะครับ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวบทเรียนหน้า มาสเตอร์จะพาไปสร้างตัว Active แล้วนะครับ นะครับ วันนี้วิดีโอยาวไปละ งั้นมาสเตอร์ขออนุญาตเบรกวิดีโอก่อนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ